ยาย
โอ้มาแล้ว
และสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ชมผ่านไลฟ์อยู่นะคะทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ TikTok อย่าลืมเคาะจอเคาะใจ ถ้าใครดูผ่าน YouTube ช่อง Orange Mama นะคะอย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ครับยินดีต้อนรับนะครับทั้งครอบครัวนะครับสู่รายการคุยแซ่บโชว์นะฮะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เด็กเดินพรมแดงแล้วร้องฮะเพราะว่าทุกคนตกใจ
เสียงสรุปกองเชียร์เราเนี่ยหรือว่าหรือเมื่อไหร่มีเด็กเนี่ยเราควรจะให้ทุกคนเงียบ
กองเชียร์เรานี่แหละ ถูกให้เล่นแบบว่าเล่นเงียบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่คุณแอนแล้วก็คุณบอยนะครับพาลูกสาวฝาแฝดนะครับที่เป็นลูกบุญธรรมมาออกรายการครั้งแรกเลยทราบมาว่าตอนนี้นี่แบบทั้งคู่ดังกว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วนะมีแฟน
ครับ ครับผม
เยอะมา
คลับเยอะกว่าแล้วนะ
ก
ใช่ครับแฟนคลับบางท่านบอกว่าไม่เคยดูหมอลำเลยไม่รู้จักแอนบอยมาก่อน
เออ แต่
แต่มาติดตามน้องเพชรน้องพลอยก็มารู้จักแอนบอยมารู้จักหมอลำทีหลังประมาณนั้นครับ
ครับ ครับ อ่าฮะดังแซงหน้าคุณพ่อคุณแม่ไปแล้ว
ค่ะ จริงอายุเท่าไหร่กันล่ะคะสองคน
ตอนนี้2 ขวบกับอีก3 เดือนครับ
2 ขวบ3 เดือน
ครับ
ค่ะ
คนไหนคนไหนคนไหนเพชรคนไหนพลอยครับ
ไหนคนไหนชื่อเพชรยกมือขึ้นได้ไหมครับ
น้องเพชรคนไหนน้องเพชร
ใครชื่อเพชรยกมือขึ้นหน่อย
เอาเพชรนู่นเอา
อ๋อแสดงว่าคนนี้ชื่อพลอยแน่ๆเลย
คนนี้น้องเพชรครับ
อ่าน้องเพชร
อ้าว ใช่ค่ะแต่น้อง
คนนี้น้องพลอย
น้องเพชรบอกว่าเพชรอยู่นู่นเหรอใช่ค่ะ
ครับผม คนนี้น้องพลอยหรือว่าแค่แม่มครับผม
มีมุกเหรอลูก แล้วถ้าเราย้อนไปจุดเริ่มต้นของการอุปการะน้องๆทั้งสองคนนะคะน้องเพชรน้องพลอยเริ่มจากอะไรอะคะ
เริ่มแรกคือผม ได้ไปพบก่อน
ค่ะ
ผมไปทำการแสดงที่วัดวัดหนึ่งซึ่งเป็นวัดที่ผมมีความผูกพันกับหลวงพ่อมากคือท่านจะให้โอกาสตั้งแต่แรกๆที่ผมตั้งวงเป็นของตัวเองแล้วไปทำการแสดงทุกปี
ค่ะ
ตอนปกติคือเราจะแสดงถึงเช้า
ค่ะ
และทีนี้ถ้าไปวัดนั้นนะผมจะอยู่9 โมง 10 โมงแต่วันนั้นก็ไปเจอคุณยายแล้วก็คุณแม่
ครับ
ของน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยฮะท่านบอกว่าท่านมารอผมตั้งแต่6
ค่ะ
โมงเช้า
อืม
จนถึงน่าจะประมาณ10 11 โมง
ค่ะ
บอกว่ารอจะเจอผมให้ได้ คำแรกที่เดินเข้ามาผมกำลังจะเดินขึ้นรถคุณบอยคุณยายขอคุย อะไรด้วยหน่อยได้ไหมสัก
ค่ะ
ไม่นานอะไรประมาณนี้รบกวนหน่อยคุณยายก็จูงแขนผมไปก็ไปนั่งข้างๆยายท่านก็บอกว่า
ค่ะ
ฉันจะเอาหลานมายายจะเอาหลานมาให้คุณบอยให้เป็นลูกของคุณแอนคุณบอย
อืม
ได้ไหม
ค่ะ
ผมก็ตกใจผมก็คิดว่าเป็นเรื่องพูดเล่นหรือแบบแฟนคลับ อยากมาคุยกับเราแล้วหาเรื่อง
ค่ะ อืม
มาพูดมาคุยกับเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แ
ค่ะ
ครับ
ต่พอคุยไปสักระยะก็เป็นเจตนาจริงของคุณยายที่ท่านบอกว่าท่านมารอตั้งแต่6
ค่ะ
โมงเช้านะ
ค่ะ
อยากมาเจอคุณแอนคุณบอยแล้วก็อยากพูดเรื่องนี้แหละมันสำคัญมากยายบอกว่ายายมีหลานสาวอยู่2 คนซึ่งเขาเพิ่งตอนนั้น1
ค่ะ
ขวบ
ค่ะ
ยายเป็นห่วงมากตอนที่
ซึ่งตอนนั้นไม่ได้เอาเด็กๆมาถูกต้องไหมคะ
ใช่ ตอนมีเด็กมาแล้วครับแต่ตอนนั้นคือยังไม่พาเด็กเข้ามาครับ
อ๋อมีเด็กมาด้วย ค่ะ
แต่คุณยายนั่งอยู่ ยายก็บอกว่าตอนนี้ยายก็อายุเยอะแล้วแล้วยายรับผิดชอบคนเดียว ไม่ไหว เขามีหลานทั้งหมด6 คน
6 คน
6 คนแล้วยายเป็นคนดูแลคนเดียว
ครับ
และทีเนี้ยยายที่เหลืออีก4 คนเป็นผู้ชายยายไม่ห่วง
อ่าอ่าอ่า
แต่2 คนเนี่ยน้องเพชรน้องพลอยเป็นผู้หญิงแล้วก็ตอนนี้ยายก็อายุน่าจะประมาณ70 กว่า
ครับ
ไม่ค่อยสบายด้วยแล้วประมาณนี้ผมก็เลยเห็นเจตนาของยายผมก็เลยว่ายายเอาอย่างนี้คือมันก็เป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
ซึ่งผมก็เอ็นดูแล้วก็ช่วยเหลือเด็กช่วยเหลือคนทั่วไปอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ยายเลี้ยงน้องไว้ก่อนแต่ถ้าบุญมีจริงมันบุญสัมพันธ์มีเราอาจจะได้ช่วยเหลือกันก็ได้ผมก็ให้เบอร์โทรศัพท์ยายไปว่าถ้ายายเดือดร้อนยายเดือดร้อนเรื่องนมเรื่อง
อืม
เสื้อผ้าเรื่อง หาหมออะไรประมาณนี้ก็โทรหาผมได้เลยนะ
ค่ะ
ครับ
แต่ยายเลี้ยงไว้ดีแล้วเขาเป็นหลานของยายแล้วโตมาอาจจะได้พึ่งพาอาศัยเขาประมาณนี้
อ่าฮะ
ค่ะ
แต่เราก็คิดว่าเราช่วยแบบนี้ดีกว่า
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องใหญ่อยู่ที่จะรับเด็กเข้ามาแล้วก็ต้องมาปรึกษาครอบครัวปรึกษา
อืม ใช่ค่ะ
แอนแล้วก็ปรึกษา แม่แล้วก็ยายด้วยอะไร
ค่ะ
ครับ
ประมาณนี้
อ่ะแล้วพอมาปรึกษาคุณแอน
วันนั้นจริงๆแอนไปแสดงด้วยกันแต่เขาไปพักก่อนผมอยู่กับทำบุญอยู่กับหลวงพ่อ
อ่าฮะ
แล้วทีนี้พอกลับมาถึงที่พักผมก็เล่าให้แอนฟังเขาก็นอนแบบนอน งัวเงียอยู่หรือเปล่า
อ่า
<laughs> นอนยังไม่ตื่นเพราะว่าแอนมียายคนหนึ่ง
ครับ
จะเอาเด็กมาฝากบอกว่าอยากให้มาเป็นลูกเรา
ครับ
แอนก็ตื่นขึ้นมา ตอนนั้นรู้สึกยังไง
อ่ะคุณแอนว่าไงบ้างทันทีที่ได้ฟัง
ค่ะก็ตกใจค่ะตกใจก่อนเพราะว่าทีแรกนึกว่ามีเรื่องอะไรนึกว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็
ครับ
รีบวิ่งเข้ามาแล้วก็ว่าแอนมีเรื่องใหญ่แล้วมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ตกใจอะไรเป็นอะไรอะไรเงี้ยค่ะก็เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยมีคนจะเอาเด็กแฝดมาให้เราเลี้ยง
เออ
หนูก็เลยฮะ ใครจะมาเอาลูกอะไรเงี้ยเขาก็เปิดคลิปให้ดูเด็กก็กำลังแบบเขาอุ้มอยู่แล้วก็มองหน้าเขาอะไรเงี้ย
ผมก็ถ่ายรูป
ค่ะ
ค่ะแล้วทีเนี้ยเนี่ยเป็นเด็กแฝดด้วยนะคือยายเขาเลี้ยงไม่ไหวอะไรเงี้ย หนูเลยแบบจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยหนูก็คิดอะไรไม่ออกอะตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกมากๆ
ค่ะ
อ่าฮะ
หนูก็เลยบอกว่าพี่บอยโทรถามพระอาจารย์ซิ
ครับ
โทรถามหลวงลุงซิเผื่อแบบว่ามีผีบังตาหรืออะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกของหนูอะเพราะว่าหนูว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่แปลกมากๆแล้วอยู่ดีจะเอาเด็กมาให้เราเลี้ยงได้ยังไง
อ่าอ่าอ่า อ่า ครับซึ่ง
แล้วไปเจอที่วัดด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมซึ่งในความแปลกนั้นก็คือยังไม่ได้ตัดสินใจที่ว่าโอเคจะรับอุปการะ
ยังค่ะแล้ว
ค่ะ แล้วยังไงต่อถึง
มีในความคิดนิดนึงไหมคะว่าเอ๊ะ
แต่จริงๆอะผมอยากได้
นิดนึง พี่บอยอะอยากได้
เพราะผมสงสารคือพอนั่งคุยกับยายสักพักใช่ไหมฮะแม่เขาก็แม่ของเด็กฮะก็พาน้องเพชรน้องพลอยเดินมาแล้วก็วิ่งมากอดผมเลย
ค่ะ โอ้
วิ่งมากอดแล้วผมก็เลยขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมก็ขอถ่ายรูปแบบนี้เขาก็มองหน้าผมสองคนเนี่ย
ค่ะ
สองคนนี้มองหน้าผมก็จะมีรูปผมเคยโพสต์ใน Facebook อยู่
อ่าฮ
ก็จะมองหน้าแบบเราก็รู้สึกเราสงสารเสื้อผ้าหรือแม้กระทั่งต่างๆอะไรประมาณเนี้ยฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็เหมือนกินข้าว ข้าวต้มของวัดนะครับ
อ่าฮะ
เด็ก4คนกำลังกินด้วยกันอยู่เราก็รู้สึกสงสารนะครับถ้าแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควร
ครับ
นี่รูปนี้มองหน้าใช่
ครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ไหมรูปนี้ใช่ไหมโอ้มองหน้ากันทั้งคู่เลยอ่ะ
ใช่ใช่ครับอันนี้ คือรูปนี้เลยรูปนี้เลยผมมีความรู้สึกอยากได้แต่ไม่ได้คิดว่าแอนจะรู้สึกด้วย
ค่ะ
เพราะว่าเราก็งานเยอะแอนคงยังไงคงเป็นไปได้ยากแหละ
ครับ
ค่ะ
ด่านแรกก็คือเราต้องมาถามแอน